สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับแม่เอม่าอีกแล้วนะจ้ามาพบมาพ้อกับเช้าวันที่สดใส อากาศวันนี้สุดยอดได้จ้า เนี่ยอากาศดีมาก เห็นไหมเนี่ย หนาวเย็นหิมะ แต่ก็มีแดดแดดตอนเช้าก็ยังไม่อุ่นเนาะจ้า เห็นห่านพี่น้อง ห่านหรือตัวอะไรเหรอห่านหรือตัวหงตัวอะไรเนี่ย อันนั้นนะเห็นไหมเนี่ย เนี่ย แม่มาย่างไปมันสิบินหนีโอ๊กอักโอ๊กอักโอ๊กอักวะเนี่ย ขอถ่ายหน่อยอย่าเพิ่งบินหนีเลย สาวๆหนุ่มๆ โอ้โห สงสัยไอ้สีขาวนะ ตัวเมียสีเทาๆนะสีขาวสองตัวตัวเมียสีเทาน่ะตัวผู้จ้ะนะ อักอักโอ๊กเอ็กโอ๊กเอ็กโอ๊กอักแล้ว ยังไง ตัวผู้อ่ะสีเทาบ่เนี่ย ตัวขาวตัวเมีย ใส่เยอะจังชูรสนะแม่มะลิน้อยอ่ะ
พริกบอล
เอาเหรอทำไมเอาเนื้อเยอะจังอ่ะไม่เกรงใจ
สองชิ้น
เนี่ยอันเนี้ยมันชอบกินเนื้อวัวเลยพี่น้อง
บ้าเหรอไก่ สองชิ้น
แล้วนึกว่ากินมังสวิรัติ
ว่าเขานะจ้ะ
ยานจังเลยสั่นหมดแล้ว จิ้มปลาท่องโกอีกแล้วจ้าแม่เอม่า
เดี๋ยวตัวเองอ่ะ
ติงดิ้งเด
ช่วยตัวเองนะ
เดเดนเขาไม่กินเลยเมื่อคืนนี้ไม่ได้ทานอะไร
อ๋อ โรตี
ขนาดไม่ได้ทานนะน่ะ แต่ละบ้านก็จะตกแต่งต้นคริสต์มาสไม่เหมือนกันนะจ๊ะแล้วแต่ไอเดีย แล้วแต่กำลังเงินทุนทรัพย์จะถามว่าทำไมแล้วแต่กำลังเงินเพราะว่าเหมือนที่แม่มาไปถ่ายให้ดูที่ร้านค้าที่เขาขายของเกี่ยวกับตกแต่งนะจ๊ะเนาะอันนั้นคือเขาจะจบด้านแบบว่าตกแต่งต้นคริสต์มาสมาแล้วก็ของตกแต่งแต่ละอย่างแพงมากแต่ตกแต่งได้สวยงามมากจ้ะเราจะมาเอาแบบเขาเป็นตัวอย่างก็ไม่ได้เนาะจ๊ะเนาะเราก็เอาประมาณนี้แหละ เข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามก็คือเราก็ต้องมีต้นคริสต์มาสเนาะเรามาอยู่ต่างประเทศบ้านเขาแต่เราก็เอาตามเราของบ้านน้องกุ้งเนี่ยก็ส่วนมากจะเป็นน้องกุ้งช่วยห้อยที่สูงแล้วก็ลูกสาวโซเฟียแพทริกช่วยตกแต่งจ้ะ
เดี๋ยวกูแกล้มจ๋ากำมาได้มาไปตัว ไอ้ยาปฏิกินอะไรอ่ะ อ่า โซเฟียกินอิ่มแล้วจ้ะมารีน้อยกับ ไอ้แคทก็กลับบ้านแล้ว
ทีนี้ได้เวลาจะกินก๋วยเตี๋ยวเลยได้จ้ะ เนี่ยเนื้อกับเอ็นล้วนๆเลย ไม่เอามาอยู่แต่ขี้เกียจห่อเดี๋ยวไปเก็บที่บ้านก็ได้ไปเปิด อันนี้ได้เวลาเปิดยูราคาลันดาของขวัญปฏิทิน1-24 ธันวาคมแล้วค่ะ อันนี้ของแพทริก ส่วนนี้ของโซเฟีย โอ้โหโซเฟียขึ้นไปตัดเลยเหรอลูกมันสูงโซเฟียเป็นสาวแล้ว
Kan jeg åpne?
โซเฟียได้เปิด2 วัน เพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้เปิด
Allerede?
แพทริกก็2 อันเหรอ
สองอัน
อ๋อ
ห่อเท่ากัน
เอา ขอกินด้วยหน่อยนะขนมอ่ะ ขอกินด้วยได้ไหม เอาคือเห็ดหนาคือควายดมแก้มแท้ คุณนะ โอ้ยคุณดีใจได้ถุงเท้า โอ้ ไหนโซเฟียได้อะไรอ่ะว้ายทำไมแม่หนูรู้ว่าหนูชอบอันนั้นอ่ะ แม่กุ้งมันดีใจได้ขนมมัน
En
โอ้โหได้กระจก ได้ตังค์ด้วย กุ้งแกให้ลูกเยอะอยู่นะ ขนาดสไปซ์เราซื้อเท่าไหร่นะ38ใช่ไหม น่ะแล้วน้องยังมาให้ลูก
20 คนทุกครั้ง
เออ แล้วน้องก็มาให้20 คนอีกก็จะเป็น48 คนวันนี้นะพี่น้อง ป้าดแม่ให้เยอะนะเนี่ยแม่กุ้งอ่ะ
ใส่ออมสินเขาเนาะเขาก็เก็บของ
ไหนไหนออมสินอยู่ไหน
อุ่นสปาแล้วกี้
ป้าดแพทริกไหนได้มีตังค์20 คนมาให้ป้าเข็มตังค์ถ้าไม่เอาอ่ะ เอาตังค์มา ตัง มินตามา โอ้ยเท่มากมากเท่เท่ไหนถุงเท้าดูสิ ใส่เลยใส่เลยถุงเท้าน่ะ โอ้มันดีใจนะกุ้ง <laughs> เด็ก เออเอามาให้ป้าเข็มถ้าไม่เอาน่ะ แพทริก เอาอยู่วะสั้น
Den ikke du åpne. Sparebørsa datt opp. Og datt på gulvet, da det penger ut, jo.
ว่า
Det er låst opp.
ไหนไหนโซเฟียทำยังไง
Nå er det
ก็เข็มเอาให้นั่นน่ะ
อ๋อ
มันตกกับพื้นของ
อันไหน
ตกกับพื้นหนูเอาอันนั้นติดให้ลูกอยู่
เออเออแพทเอสเตนว่าอยู่ เฟียมีตั้งสองอันพี่น้อง หยอดเรียบร้อยแล้วเก่งมากลูกสป้าเหรอไม่ทำอะไรเฟอร์คุดเหรอ
Nei, jeg sparer til telefon.
โอ้ซื้อโทรศัพท์ โอ้ยพี่น้องไอ้น้อยๆหนึ่ง น้อยๆยาคุณก็สป้าเหรอชอบไปหนี telefon ซาโห
Sparebørsa.
โอ้กุ้งมันเก่งนะโซเฟียน่ะ
Sparebørsa Patrick.
ยา
Sterkest.
โอ้
Den er ikke du åpne.
อืม
Der er
อันนี้ของแพทริกคือสองอัน
Lå og åpen. Se
เออเออเออไหนแทงเชียโอเพิร์นน่ะ
Se da. Den lå.
Jeg skal ikke gjøre det.
แล้วก็อันนี้จ้ะอันนี้มันของธนาคาร อืมอืม
Han var ikke svart noe. Han er dyr, tror jeg.
เอาหมวกอ่ะ นี่แหละเสีย
Ja,
แต่บริษัทมันแล้วแต่คนเลยนะกุ้ง นะแต่บางคนก็ขับดีบางคนก็ขับไม่ดี อันนี้ก็ไทยบางการกินก๋วยเตี๋ยวก็ต้องมีกะปินะจ๊ะแล้วก็พริกจิ้มจ้ะ อันนี้ กินยังไม่หมดเมื่อคืนเนี้ย แซ่บๆจ้ะ วิแหวนงามจังเลยผัวซื้อแหวนเพชรให้กุ้ง แหวนเพชรคริสต์มาส <laughs> ซื้อเองจ้ะ59 คน กุ้งใส่น้ำปลาพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ อร่อยกินกุ้งแช่น้ำปลาก๋วยเตี๋ยวก็พองนี้
กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มเลยนะจ้าทีนี้จะพาเด็กน้อยไปเล่นอากาศบัสข้างนอกดูซิพี่น้อง แม่เอม่าชงกาแฟมาเมื่อวานเนี้ยแล้วก็กินไม่หมดแล้วก็เลยคาไว้รถแม่คืนนึงน่ะเป็นน้ำแข็งเลยเห็นป่ะน่ะออกมาได้เลย <laughs> เป็นน้ำแข็งเป๊กเลย คืนนึงก็ ติดลบ1 หรือ 2 องศาแล้วนะกุ้งข้างนอกนะ ดูเสีย ต้องเอาน้ำร้อนใส่เด้อนี่ถึงจะเอาน้ำนี่เดี๋ยวพี่จะไปต้มเองจะเอาไปด้วยแก้วนึงจะใส่แก้วพี่นี่แหละ
กาแฟอีกไหม หนูก็จะไปที่นี่
<laughs> จะพาเด็กไปเล่นข้างนอกแล้วจ้ะได้เวลาอันสมมาพาควรแล้ว อันนี้ต้นคริสต์มาสโซเฟีย เอามาจากโรงเรียนคุณครูพาไปทำมาท่าน ที่ชั้นของโซเฟียคุณครูพาไปเห็ด แล้วก็เอากลับมาบ้านได้กลางคืนนี้จะสวยจ้ะกลางวันไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะไม่ค่อยเห็นไฟ
หาที่คือนะ
ไป ขึ้นรถสาวๆรถอุ่นแล้วแหละเพราะว่าแม่ไอ้มามาวอร์มไม่เมื่อกี้นี่เนาะจ้ะ มาวอร์มรถให้มันอุ่นๆ มีวันน้องกุ้งก็สวยงามเด้อนี่สเตนกำลังทำระเบียงใหม่ให้เมียอยู่คน ไม่เสร็จหรอกปีนี้เพราะว่ามันใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ หน้าร้อนปีหน้าระเบียงน้องกุ้งคิดว่าคงเสร็จอยู่
มาถึงแล้วจ้ามาถึงแล้วสาวๆก็เล่นกันเลย ส่วนของเอมม่าน่ะอากาบัตน่ะ อากาบัตสีเขียวๆของเอมม่าวันนั้นไปเล่นกับมาตาพ่อไปรับแล้วพ่อไปส่งแล้วพ่อไปรับแล้วก็ติดอยู่ในรถคุณสาจ้ะ ไม่เอามาใส่รถเมียไว้ก็จะประมาณนี้แหละเอมม่าก็เลยได้นั่งกับโซเฟีย
ก็นี่ไงอันนี้ไม่นั่งไม่เล่นเหรออันนี้ก็ไปเล่นได้
โอ้ยให้ปติกมันเล่นไปก่อนเดี๋ยวมันเบื่อก่อน อันนี้มาเล่นโรงเรียนอนุบาลแถวบ้านน้องกุ้งด้วยจ้ะเขาให้เล่นแถวบ้านแม่เอมม่าก็เล่นได้ของบานาฮาเกนน่ะโรงเรียนอนุบาลเล่นได้ในสถานที่โรงเรียนอนุบาลด้วยจ้ะอันเนี้ย เอมม่าก็เล่นกลมๆไปก่อนนะลูกเนาะ เล่นกลมๆไปก่อน เพราะว่าอันที่เป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเป็น ยางอ่ะพี่น้องเลื่อมๆมันๆน่ะ อยู่ติดรถคุณสานุ่น เอาแบบกลมๆก็ได้เอมม่าเนี่ยที่เอมม่าใช้แบบกลมๆ อันหนึ่ง ชองลองดูเสี้ยงกลมๆเนี่ย เอารุ่นหนึ่งจะเป็นยังไง ซ้ำ มาโซเฟียมา <laughs> ลงมาหาแม่ เอาตายตายโอ้ยพากันเห็ดอย่างเนาะสวยเอาลงมาค่ะลงมา
มาระวังนะตรงนั้นนะ
<laughs> บอกแพทริกนะอย่าบอกเอ็มมากนะ
มันดังเกี่ยวฮักได้นะ
ใส่เขียวไม้งามกว่าเก่าเนาะเขียวท้องหุ่น เอาโซเฟียลงแม่โซเฟียเอาตายหน่อยหน่อย อู้อันตราย โอ้ยอันมีอะไรไหมโซเฟียในเต็นท์น่ะ
Det lukter kaffe.
โอ้ลูกตะคาฟีได้จะกินกาแฟว่าซันโซเฟียเนี่ย ก็จะเป็นที่ของบรรณาเกนจากเขาให้เด็ก ให้ครูออกมาเล่นข้างนอกก็จะเป็นกระโจมเป็นเต็นท์ให้อบอุ่นก่อไฟได้ ก่อฟืนเนาะ
Fy faen, jeg har ikke
อ๋อไม่ต้องเปิดหรอกลูกเขาไม่ให้เปิดไม่เป็นไรหนูติดไว้เหมือนเดิมเลยไอ้นั่นกระแทบกระตึบอ่ะ อันนี้ลื่นมากเนี่ยน้ำไหลลงมาทางเนี่ย เป็นน้ำแข็งติดลบโอ้หนาวเฮี้ยงพี่น้องคิดว่า-4 -5นั่นแหละเมื่อกี้แม่มาใส่ถุงมือบางๆเนาะได้เปลี่ยนเป็นถุงมืออีกแบบหนึ่งอ่ะพอมันหนาวแห้ง แต่ว่ากุ้งมันไม่ใช่-1 -2นะเนี่ยว่ะพูดกับน้องกุ้งไม่ใช่-5 -6นั่นบ่ โซเฟียผมยาว ยาวสลวยสวยไปยัง พี่ลอกอย่าไปอย่ากลัวนะก้อนหินก้อนนี้พี่น้อง ก้อนหินก้อนนี้ เด่นสวยงามมากเนี่ย ไปยังหินที่ลอก เดี๋ยวทานเนี่ย เดี๋ยวรอป้าเข็มก่อนอันนี้ก็บ้านของเด็กเล่นเนาะ ที่ต่างประเทศก็จะทำประมาณนี้นะ น่ารักให้ เด็กมานั่งกินขนมเล่นขายของ มันมีอะไรตรงนั้นน่ะ อ๋อมันปีนเหรอปีนป่ายเหรอ อ๋อสิขึ้นเถอะเอาโซเฟียขึ้นแล้วป้าเข็มจะขึ้นด้วย เหรอ อ๋อไม่เคยเห็นตัวเองก็มารับมาแต่รับลูกเนาะไม่ได้มาทางนี้เนาะ ว้าว กุ้ง แกมาปีนเหมือนโซเฟียจะปีนได้ไหม พี่น้องเด็กเนาะเด็กมันแข็งแรงอ่ะยังไม่มีไขมันปีนแป๊บเดียวขึ้นได้ป้าเข็มปีนไม่ได้เนี่ยโซเฟีย ใครจะไปปีนได้ล่ะ
Jeg var her
เหรอ
I leker prinsesse der.
เชือกอย่างนี้โอ้ยแค่จับนี้ก็เหนื่อยแล้วจ้า <laughs> โซเฟียเอ้ย ป้าเข็มขึ้นมาได้ป้าเข็มมาเบิ่งทางพี่ก่อน อ่ะสักกันแนทคอยที่ปีนลงแล้วว่าสันลานว่า อันนี้ก็รอยแมวได้จ้ะเนี่ยรอยแมว รอยหมาน้อยนู้น บาดากินเนี่ย
เวลาฝนตกฝนพื้นขี้เป๊ะขี้อย่างของคือเราออนปีนไฟ
เหรอ นี่ไง เออเขาทำที่เล่นดี ส่วนมากพี่ก็เดินแค่ถึงตรงนั้นแหละกุ้ง
หนูทำงานนี่ทำไมไม่เคยขึ้นมา
ยังไม่เคยขึ้นมาเนี่ยก้อนหินก้อนหินตรงนี้สวยมากๆกุ้งเนี่ย แกเห็นไหมโซเฟียมีอะไรข้างในก้อนหินนะไปดูสิ
Edderkopp.
ห่วย
นี่เรืออันนี้แม่เอ็มม่าก็ชอบชอบอะไรชอบอะไร ชอบจะเอาไปปลูกดอกไม้หน้าร้อนที่บ้านจ้ะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะจ๊ะโบสถ์เป็นก็คือเป็นชีกาเป็นวัดของนอร์เวย์นะจ๊ะเนี่ย เอาแพทริกเอาสิกุ้งช่วยยันหน่อย <laughs> กุ้งช่วยยันแพทริกหน่อย <laughs> ปลาเข็มนี่แหละสกู๊ปแล้วนะ ตะเวนมันใกล้ตกดินแล้วว่าจ้ะพี่น้องเห็นไหมมันจะสีเหลือง สีม่วงๆแดงๆชมพูทองทองทางนี้ก็ภูเขาสูงสวย ต้นคริสต์มาสใครอยากกินแอปเปิลไหมเนี่ยแอปเปิลแล้วก็มีแมงตับเต่าออกลูกอยู่ข้างล่างแล้วก็สตรอเบอรี่ อันนี้เขาก็อย่างที่บอกแหละเขาให้ปลูกผักจ้ะปลูกผักหน้าร้อนตรงนี้ปลูกผักสตรอเบอรี่แครอทแล้วก็มันฝรั่งเนาะแต่อันนี้ปลูกไม่ได้ได้จ้ะหน้าหนาวแล้ว เอา เอ็มมากับโซเฟียขี่อย่างเหรอ บ้านเขาเรียกอย่างเหรอจ้ะ บักกระเดิงดับบ่เหรอ เหรอ น่ะเอ็มมาหนักกว่าโซเฟียแล้วพี่นี่ โซเฟียนักก็ข่อยพันวะเอ็มมา
Nei, vi kan ikke vite at vi er sånn eller ikke, fordi vi bruker jo sånn og sånn. Ok, la oss bare leke litt.
งึดว่าทำไมโซเฟียไม่หนาวฮะเพิ่งย่อให้เจ้าเบิงถุงมือกับบ่ใส่หมวกกับบ่ใส่ อันที่ ปิดหูก็ไม่ใส่ เอาลงมาจ้าสาวๆ เอา เบรกได้เอ็มมาเบรกได้ลูก เอาหนันส้นกันเห็นบ่ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เอา ขึ้นธนาคารค่ะซีดาค่ะ
อันนี้มาส่งน้องกุ้งจาก3:30น้องกุ้งหนาวเท้า เพราะว่าใส่รองเท้าไม่หนาจ้ะก็เลยมาส่งแล้วเจอน้องม้า คนก็พาม้าออกกำลังกายเห็นว่าจากตรงนี้จะเป็นเขาจะชอบพาน้องม้าเดิน
มาถึงสาวๆแล้วจ้า ไปส่งน้องกุ้งกับแพทริกมาเมื่อกี้โซเฟียกับเอมม่าสองคน เล่นกันสนุกเลย อีก10 นาที4 โมงแลง ยังไม่มืดตื้อ อีก10 นาที แต่4 โมงนี้มืดตื้อเลยได้จ้ะ
เด็กยังไม่อยากกลับหรอกจ้ะแต่ว่าแม่มาจะพาเด็กกลับแล้วจะเหนื่อย ลงมาแหม่ตะลือตลาดลงมาแหม่ เลิกเล่นอากาบัตแล้วจ้ะพาสาวๆมาซื้อไอศครีม ก่อนกลับบ้าน ฟ้าวกินฟ้าวกินเด้อ
Liker is.
งินบ่ ฟ้าวกินเดี๋ยวแพทริกเห็นนะ
Patrick liker ikke is.
อ๋อ
Det så
โอเคโอเค
Det er godt.
อย่าได้เวลาอาหารเย็นแล้วจ้า
Karrisaus og kylling.
โอ้โหโอ้ให้ป้าเข็มดูหน่อย กุ้งไข่กี่ใบนี่กุ้ง
สี่ใบ
Altså, nei, det er jo på.
สองคนที่น้องสี่ใบแต่แบ่งคนละครึ่ง
อ๋อ
Ta den
ครึ่งหนึ่งแพทโซเฟียครึ่งหนึ่งผม
โซเฟียกินกับขนมปังทอดไข่แต่ว่าแพทริกกินกับข้าว
matta.
แพทริกลาดเยอะนะพี่เข็ม
เหรอ
ทุกทีไฟบังคับเมีย
เอาอะไรคะ
ปฏิเสธมาได้นอกจากที่
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะกินก่อนรีบกินแล้วจะได้เล่นค่ะ
หนูทิ้งมันเหลือไง
เอมม่าโซเฟียก็ไม่ได้เล่นค่ะ แซ่บอย พี่ออยเลิกงานมาก็แวะมากินก๋วยเตี๋ยวบ้านนากุ้ง
Noen.
แล้วก็กินของหวานด้วยจ้ะเอมม่าเนี่ยนะกุ้งใจดีให้กินมาม่าเกาหลีเนี่ย แม่มาป่วย3-4 วันแล้วจะป่วยหน่อยนึงพอกลับมาถึงบ้านน้องกุ้งนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆกับส้มตำเผ็ดๆแซ่บๆพี่น้องเอ้ยกินข้าวหมดกระติบจริงๆหมดกระติบจริงๆอ่ะเพราะกระติบนั้นแม่เอม่ากินก่อนแล้วเด็กคนอื่นเขาก็ไม่กินเนาะกินแล้วก็เลยส่วงหน่อยนึงแต่เพิ่งรู้ว่าตัวเองไม่สบายเนาะไม่สบายมา3-4 วันติดกันแล้วไงไม่สบายคือไม่สบายธรรมดาไม่ใช่ว่าไม่สบายมากๆเลยจ้ะมันก็เลยแบบ คือก็ไปได้แต่ว่าก็คือไปเล่นข้างนอกได้แต่ว่าร่างกายมันก็ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย โซเฟียยาย่าคนสวยของน้าฮาวายจ้าชอบกินน้ำโค้กในช่องฟรีซ
Sorry.
Dere kan
5, 4, 3, 2, 1. Vær så god. Kom og kjøp.
ใกล้ๆคริสต์มาสแล้วเด็กที่นอร์เวย์เขาก็
เออแม่จะไปนะไกล
ประเทศอื่นก็อาจจะใช่เด็กที่นอร์เวย์เขาจะดูหนังเกี่ยวกับคริสต์มาสนะจ๊ะ
ใครที่อยู่แถวเมืองมนเดอร์ด้วยจ้าสั่งเค้กพี่หน่อยเด้อเขาคงรู้กันแล้วหน่อยเนาะแต่ว่าแม่เอม่าโปรโมทเพราะอะไรมันอร่อยจริงๆจ้าพี่เขาเรียนอยู่เรียนทำเค้กที่ประเทศไทยมันรสชาติของเหมือนเค้กที่บ้านเราเลยจ้ะก็คือนุ่มละลายในปากแม่เอม่ากับน้องกุ้งสั่งคนละก้อนก้อนหนึ่งแต่ก่อน350โครนจ้ะเดี๋ยวนี้ของมันขึ้นราคาก็เข้าใจพี่เขาเนาะ390จ้ะ390โครนต่อก้อนแม่เอม่าก็สั่งเค้กหน้ามะพร้าวอันนี้จะเป็นเค้กช็อกโกแลตจ้ะรสชาติช็อกโกแลตอร่อยมากๆแล้วก็ส่วนอันนี้ของแม่เอม่าจ้ะเป็นเค้กมะพร้าวแล้วก็หน้ามะพร้าวอ่อนอร่อยมากพี่น้องนุ่มแบบละลายในปากจริงๆจ้ะสั่งมากินทำไมมากินเฉยๆจ้ะไม่มีใครมีวันเกิดหรอกเนาะ พูดไปดังกินโซฟากับน้องก็ได้ อันนี้โซเฟียกำลังเลือกเสื้อผ้าได้จากพี่เจียมเจ้าปี้สาวเหนือตอนนี้กลับเมืองไทยนะคนเชียงใหม่พี่เจียมคนงามเจ้าเขาเอาเสื้อผ้ามาก็คืออันไหนที่เราแบบไม่ใช้แล้วแต่เสื้อผ้ายังดีๆเงี้ยเราก็จะไปหย่อนกล่องสีแดงสีเขียวเนาะให้คนแบบเขาจะส่งไปต่างประเทศอย่างเงี้ยอย่างสมมติว่าเขาก็จะมาให้คนรู้จักก่อนเนี่ยน้องกุ้งบอกว่าให้โซเฟียเลือกแล้วก็แม่เอม่าเลือกแม่เอม่าก็เลยให้โซเฟียเลือกก่อนอันไหนโซเฟียไม่เอาแม่เอม่าก็จะเอาจ้ะเอากลับมาบ้านมาซักไว้เอาไว้ให้เอม่าใส่
Nei, du
คืนแม่เอม่าว่า เมื่อคืนแม่เอม่าว่าจะ กลับบ้านจ้ะกลับไม่ได้เพราะว่าไม่สบายแล้วมันปวดหัวหน่อยนึงแล้วก็เวียนแล้วก็เหนื่อยถ้าเหนื่อยนี่แม่เอม่าจะไม่ขับรถเลยด้วยจ้ะจะไม่ขับรถกลับบ้านก็เลยได้นอนต่ออีกคืนนึงจ้ะตื่นเช้ามาเอม่ากับโซเฟียก็มากินอาหารเช้าแล้วก็มาแกะภาษานอร์เวย์เรียกอะไรเนี่ยโซเฟียที่หนูจะแกะเนี่ย ยูละอะไรนะ
ขนาดนี้
ยูละคาลันดาละ เป็นของขวัญที่จะเปิด1 ถึง 24 ธันวาคมนี่แหละจ้ะวันนี้วันที่เท่าไหร่โซเฟียวันที่ 10เหรอ อ๋อ
ใช่จ้ะ
ทำกันไหมทำให้ป้าเข็มได้ไหม
นี่ทำไมเอ็มม่ามี
คนหนูที่บ้านก็มีไง
มันนั่นของพี่ออย
พี่บอยไม่ให้ใช้เหรอ
ไม่เพราะว่ายูให้ใช้อยู่กับเอ็มม่าเพราะว่าทำไม เอโซเฟียได้ขนมแล้วก็อะไรไม่รู้เอ็มม่าได้แต่ขนม
หนูจะได้อย่างอื่นด้วย
ย่อ
แม่ก็มีอยู่แม่ทำให้อยู่
เหรอ
มีอย่างอื่นด้วยไม่ใช่มีแต่ขนม อันนี้วันที่ 10ค่ะโซเฟียเนี่ย กินคอนเฟกตอนเช้าเนี่ย เอ็มม่าเอาเสื้อมาให้เปลี่ยนอีกตัวหนึ่งเอ็มม่าบอกว่าลืมเอาเสื้อแขนสั้นมาเพราะว่าตัวนั้นมันจะมีซิปนะก็เลยใส่เสื้อตัวเก่าจ้ะแต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะ หอมอยู่ดีโอ้โหอันนี้มันแตกอยู่ในปาก
See the diamond with it too.
โอ้20 โคนขอได้ไหมเนี่ยโซเฟีย ไปเก็บได้ไหมไม่ได้เลยเหรอ ดูของแพทริก
That was some diamond or something.
แพทริกยังไม่ตื่นจ้ะ อันนี้วันที่ 10แล้วเนี่ยแพทริก ที่ 10ที่จริงน้องกุ้งก็จะห้อยยาวนี่เลยได้จ้ะทุกปีแต่ว่าปีนี้น้องกุ้งก็ยังห่อยังไม่เสร็จจ้ะก็คืออันไหนห่อเสร็จแล้วก็ห้อยให้ลูกอันไหนห่อก็ห้อยไว้แม่มากก็ทำอย่างนี้แหละแบบห่อไม่เสร็จนะพี่น้องก็คือห่อไปแล้วก็ซ่อนไว้ให้ลูกไปปีนี้ปีเดียวปีแรกนี่แหละที่แบบห่อแล้วเสร็จในวันเดียวอ่ะ ห่อวันที่ 1 ถึง 24 ธันวาคมเสร็จในวันเดียวครั้งแรกเลยปีเนี้ย
เอมม่ากับโซเฟียกินคอนเฟกไปแล้วจ้ะส่วนแม่เอมม่ากับ คุณสาน้องกุ้งก็จะกินอาหารเช้าแล้วจ้าเนี่ย น้องบอกว่าเบคอนหมดจ้ะก็ไม่เป็นไรแซ่บอยู่ดีเออนะสลัดแต่พี่ก็ชอบ นู่นน่ะน้องตกแต่งอาหารเช้าให้ด้วยนะจ๊ะ เอาโซเฟียไม่จุดเทียนเหรอ วันอาทิตย์นะวันเนี้ยเออ จุดแมลงติ อายา น่ารัก ตื่นเช้ามาก็เป็นวันอาทิตย์จ้าก็เลยให้โซเฟียกับแพทริกจุดเทียน จุดเทียนนี่เทียนเล่มที่สองนะจ๊ะเทียนจะมีสี่เล่มเขาจะจุดทุกๆวันอาทิตย์ ก่อน4 อาทิตย์ก่อนที่จะถึงวันคริสต์มาสนะจ๊ะวันที่24ก็จะจุดอีกเล่มหนึ่งเป็นวันอาทิตย์เนาะตอนเช้า ก็จะเป็นวันคริสต์มาสพอดี อันนี้จุดไปแล้วเล่มหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วแต่อาทิตย์นี้ก็ต้องจุดเล่มที่หนึ่งแล้วก็เล่มที่สองจ้ะก็ต้องให้แพทริกจุดแล้วก็โซเฟียจุดด้วยจ้ะไม่งั้นจะตีกันจ้ะ <laughs> นี่สาวๆโอ้โหเล่นโทรศัพท์กันจนเหนื่อยจนเพลินเลยพี่น้องเอ้ย แม่มากก็คือกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็ต้องกินเค้กก่อนสองตอนจ้ะตอนนี้น้อยจ้ะ เค้กมะพร้าวนะเอม่ากินอยู่ แต่ว่าจะไม่กินครีมจ้ะเด็กฝรั่งเขาไม่ค่อยชอบกิน รสชาติของมะพร้าวนะแต่ว่ากินเค้กจ้ะ น่ารักจังเลยอ่ะเอา เอมม่าเอ้ย แพทริกกับแม่เอมม่ากินอาหารเช้าเสร็จแล้วก็เอมม่ากับโซเฟียจ้ะ เอมม่าก็เนื้อบด ผัดน้ำมันหอยด้วยจ้ะมากลายนะกุ้งเห็ดนะแซ่บกว่าแม่ส่วนโซเฟียก็ทอดไข่ กับข้าวเหนียวจ้า ออกมาเดินเล่นก่อนด้วยจ้าเพราะว่าหยัง <laughs> รถแม่เอมม่าไม่อยู่ เพราะว่าเมื่อคืนพี่ออยมากินก๋วยเตี๋ยวเนาะมากินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ ไปนะแม่พี่น้องไปโอ้เอารถสีเหลืองมา รถสีเหลืองของพ่อมาแล้วก็ มายืมรถแม่ไปในเมืองต่อ แล้วก็นอนบ้านเพื่อนเพื่อนว่าสั้น แล้วจะกลับมาวันนี้ ตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วยังไม่มา ทีนี้แม่เอมม่าก็รอเบื่อก็เลยต้องออกมาเดินข้างนอกกับแพทริก หนุ่มน้อยเมืองลำปางจ้ะ
โอ้โห ทีนี้พ่อว่าวันนี้ก็ว่าจะทำเค้กไม่ใช่เค้กเนาะจ้ะอหย่างก็เฮ้ kakeมัน Pepperkake จะทำ pepperkakeมันอหย่างละเกี่ยวกับวันคริสต์มาสขนมคุกกี้อย่างไรจ้ะก็จะไปกลับไปทำที่บ้าน พี่ออยเราบอกว่าที่จริงว่าจะทำเมื่อวานแต่พอดีแม่เอมม่าเหนื่อยเนาะกลับบ้านไม่ได้ก็ เลยอยู่บ้านน้องกุ้งก็เลยจะไปทำบ้านแม่เอมม่าวันนี้จ้ะโซเฟียแพทริกก็ว่าจะไปด้วยถ้าแม่เขาไม่เปลี่ยนใจนะ รอจนบ่าย 2แล้วน้องออยยังไม่มาเลย ก็เลยพูดละน้องออยมาก็ เอารถแม่เอมม่ามาแล้วก็แม่เอมม่าจะกลับออยก็มาขับรถสีเหลืองของเขาของพ่อนั่นแหละจะกลับไปทำที่บ้านแม่เอมม่าด้วยจ้ะ โอ้วิวสุดยอด ตอนนี้2 โมงกว่าแล้ว ลูกยังไม่มาเอารถมาคืนเลย ก็เลยไปไหนไม่ได้นะแพทริก โอ้ย เมื่อวานน่ะ ที่ว่าไปเล่นโรงเรียนอนุบาลน่ะพี่น้อง ไม่ได้ว่า-4 -5 -7พอแม่เอมม่าขับรถ สตาร์ทรถมาพาเด็กน้อย ซื้อไอศครีมแล้ว-7 องศาจ้ะติดลบ เนี่ย แข็งเป๊กอันนี้มันคล้ายๆรอยไอซ์สเก็ตนะแม่เนี่ย เหมือนมากเลยน้ำ คือหยุดนิ่งเลยด้วยจ้ะ หน้ามา หยุดนิ่งเลยเป็นแข็งเป๊กแพทริกจะไปหาไม้แล้วก็ก้อนหินมาโยนดูว่าน้ำแข็งมันจะทะลุไหมมันก็ไม่ทะลุเลยเนาะเพราะว่าถ้าติดลบมากๆน้ำแข็งนี่ก็คือน้ำก็กลายเป็นน้ำแข็งแข็งเป๊กนะแม่จ้ะ แต่ถ้าเกิดว่าติดลบไม่เยอะก็จะข้างบนก็จะเป็นน้ำแข็งข้างล่างก็จะเป็นน้ำ แต่อันนี้แข็งเป๊กเอาโยนอย่าไปใกล้เด้อ ก้อนหิน นานเห็นว่าจ่าเสียงมันนะโยนมาอีกหัวจะไป นานโอ้ นี่ไงแข็งเป๊กเลยจ้ะแพทริกโยนลง ให้โซเฟียกับเอมม่ากินอาหารเช้า แม่เอมม่าก็พาแพทริกมาย่อย อาหารเพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็กินอาหารเช้าไปแล้วก็มากินเค้กอีก2ก้อน2ชิ้นจ้ะเค้กกาแฟ ชิ้นหนึ่งแล้วก็เค้กมะพร้าวชิ้นหนึ่ง มาออกเอาย่อยออกสัก4กินเข้าไป2 กิโลมาเอาออกสัก2-3 ขีดก็โอเคนะจ๊ะ
เป็นน้ำแข็ง อันนี้ไม่แข็งเป๊ะเท่าไหร่เลยเพราะว่าน้ำมันลึก น้ำมันลึก มันก็แข็งแต่ข้างบนน้อยนึงโน่นบ้านน้องกุ้งเดินมาเมื่อกี้อยู่ทางมันจะบ้านสีเขียว มีรถอยู่3 คัน เมื่อกี้ขับออกไปแล้ว2 คัน เหลือคันหนึ่งจ้ะบัดเนี่ยอู้นคนพากันไป ยางอยู่ทะเลแหละส่วนมากเขาจะพา หมามาเดินเล่นเนาะ ไปเดินต่อแพทริก7 -8 องศาพวกเลยนี่ จับคอเสือไว้น้ำเลยจ้ะ <laughs> ยานหลานตกน้ำ อู้ ค่ะแต่คุณน่ะ มันเป็นก้อนหิน ลงไม่ได้นะแพทริกมันเป็นก้อนหินป้าเข็มจับคอเสื้ออยู่ มันเป็นก้อนหินก้อนหินใหญ่ๆนะจ๊ะ คุณน่ะ สวยสุดลูกหูลูกตาแต่ว่า มัน3 โมงแล้วเนาะ3 โมงกว่าแล้ววันนี้ไม่มีแดดจ้ะ มันก็เลยภาพมันก็เลยมืดๆหน่อยมองไม่ค่อยสวย <laughs> ยกขึ้นนะอันนั้นมันหนักๆนะ ได้ไหม นั่นแหละ
Ikke datter.
นายเดสแตนไม่เป็นไรอันนั้น อร่อยเหรอ ไปขึ้นมา เห็นว่าจ้าแม่มาบอกว่าน้ำทะเลมันลดโน่นลดไปทางโน้นจริงแพทริกอย่าไปไกลนะ เพราะน้ำแข็งมัน เกาะอยู่ข้างๆเมื่อกี้เนาะ น้ำทะเลมันลดก็มีคนมายางอยู่ด้วยจ้ะ พ่อเฒ่ามายาง3 4ให้ดูแป๊บเดียว มันสวยงาม
ขึ้นมาอย่าลงไปลึกมันจะเปียก เปียกแล้วป้าเข็มพากลับบ้านนะ ไม่ได้อยู่นานนะถ้าเปียกอ่ะ น้ำทะเลลดยามมื้อแลง3 โมงกว่า
นกพากันบินกลับบ้านจ้ะครอบครัวหนึ่งมี5 ตัว ตอนนี้3:30แล้วจ้ะ ยังไม่มืด แต่ภาพก็ไม่ชัดเลยนะจ้ะ ยังไม่มืดเท่าไหร่นะเขาก็พาครอบครัวมาเดินเรื่อยๆจ้ะถึงจะมีรถคันหนึ่งแต่ก็คนที่เขาอยู่ใกล้เขาก็เดินมาเหมือนแม่เอ็มม่านี่เนาะ3:30แล้วจ้ะ เดินกลับบ้านกันแล้วจ้ะตอนนี้4 โมงเย็นตรงเป๊ะกับมืดเลยได้จ้ะวันนี้พากันย่างกลับมาจากทะเลเมื่อกี้เนี่ย คลิปนี้ก็พอสำเร็จแล้วนะจ้ะ คลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่แอมม่าใหม่ขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆเลยจ้ะที่เข้ามารับชมคลิปแม่แอมม่าสวัสดีจ้า bye bye พี่ติ๊กสวัสดีครับแม่ประเข็มหน่อย ยกมือด้วย ยกมืออย่างเงี้ยสวัสดีครับ <laughs> ไปแล้วจ้า
ให้ดูบรรยากาศ4 โมงเดี๋ยว4 โมงตรงปีก่อนอันนี้แม่มาเปิดไฟ เปิดไฟกล้องนะจ้ะ ไฟกล้องนี่ด้านหลังนี่เปิดได้แต่ว่าด้านหน้าเปิดบ่เป็นแม่ก็เลยมืดนี้ก็แจ้งๆหน่อย4 โมงตรงเป๊ะแล้ว กลับบ้านกันดีกว่าเมื่อกี้พี่ออยก็โทรมาว่าแม่ออยถึงเลยเด้อว่าสั้น ไปแต่ว่าออยบ่ทันได้ซื้อสิ่งของที่ว่าจะมาทำ ไป มาทำโอ้มาแพทริกมานี่อย่าไปใกล้ มาทำคุกกี้ว่าสั้นออยยังไม่มายังไม่ได้ซื้อของที่จะมาทำคุกกี้ ที่เป็นตัวต้นคริสต์มาสตัว อันเป็นผู้ชายผู้หญิงตัวดาวตัวกวางสำหรับคริสต์มาสนะงั้นออยเอากุญแจไว้ให้แม่แล้วไปซื้อก่อนเลยแล้วไปเจอกันที่บ้านแม่มาว่าโอ๊ย แพทริกเจอม้าพี่น้องแต่ว่าแม่มาต้องปิดไฟก่อนปิดไฟกล้องก่อนที่จะไปดูม้า มีม้าอยู่2 ตัว ไป ไม่ได้ไม่ได้ขี่ไม่ได้คอยขี่หลังได้บอว่าท่าน ลานมาไปกลับค่ะ